ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โยอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแถวแถวจังหวัดสระบุรีนะคะ พอดีว่าทริปเนี้ยโยมีงานที่แถวแถวเขาใหญ่ โยก็เลยคิดว่าจะแวะเที่ยวกันก่อน ก็เลยจะพาทุกคนมาเที่ยวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบๆจะเที่ยงแล้วนะคะ โยก็เดินทางมาถึงบริเวณใกล้ๆกับเขายายเที่ยงแล้ว แต่โยเห็นว่าฝนนะตกปล่อยๆ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นไปเที่ยวเขายายเที่ยงดีกว่าค่ะ ร้านที่เรามากินในมื้อเที่ยงนะคะ ชื่อร้านว่าบ้านไร่ปลายเนินค่ะ ตอนนี้หลังจากที่กินข้าวเสร็จโยก็มาถึงที่เขายายเที่ยงแล้วนะคะ โชคดีมากเลยทุกคนแบบว่าฝนหยุดตกพอดี แล้วก็ตอนนี้อากาศกำลังสบายๆเลย ไม่ร้อนเลยนะคะ เดี๋ยวว่าจะไปปั่นจักรยานข้างบนกัน ดูดีมาก เดี๋ยวโยถ่ายให้ดูดีกว่า โอ้ฟ้าเริ่มร้องแล้วค่ะ <laughs> ไปรีบไปดีกว่า ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นตู้ให้แบบว่าซื้อตั๋วขึ้นรถสองแถวไปชมที่ผายายเที่ยงได้ก็คนละสามสิบบาทนะคะ แต่ว่าวันนี้โยว่าจะเลือกเป็นเช่าจักรยานแล้วก็ปั่นที่บริเวณข้างบนกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วจักรยานนะคะ ก็ปั่นเดี่ยวสี่สิบบาท แล้วก็ปั่นคู่แปดสิบบาท เราซื้อตั๋วมาแล้วเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปหาจักรยานดีกว่า ชมพูคันนี้เลยแล้วกัน หนูต้อง
ถีบตัวนี้ถีบตัวนี้
อ่าถีบอันนี้
ถีบตัวข้างหลังออก
อ่าโอเคขอบคุณครับ ตอนนี้โยได้จักรยานมาแล้วนะคะ แล้วก็อยู่บนจักรยานแล้ว เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกันดีกว่า เนื่องจากฝนเพิ่งตกไปไม่นานนะคะ ข้างหน้าก็คือเป็นน้ำเลย โอ้โห ก็จะมีป้ายบอกเส้นทางจักรยานแบบนี้เลยนะคะ ทางเริ่มต้นนี่เป็นทางออกไปสู่จุดชมวิวของเรา วิวดีมากค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้โยใช้ หนึ่งมือในการปั่นจักรยาน แล้วก็อีกมือหนึ่งในการถือกล้องนะคะ ดังนั้นก็อาจจะแบบว่าเป็นมุมที่แปลกๆนิดนึง <laughs> แล้วก็เห็นโยกับท้องฟ้าเยอะ แต่ว่าตรงเนี้ยบรรยากาศดีมากเลยทุกคน อากาศกำลังดีไม่ร้อนเลยค่ะ ในขณะที่เรากำลังปั่นจักรยานได้ยินเสียงฟ้าฮึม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  <laughs> ทุกคนเห็นไหมข้างบนเนี้ยมีแต่เมฆไม่มีฟ้าเลย <laughs> พอเราเช่าแล้วเราก็สามารถขี่ไปได้รอบๆนี้เลยนะคะจนจบ ริมสันเขื่อนนี้กลับไปที่เดิมที่เราเช่ามา ตรงบริเวณนี้มีหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ด้วยนะคะ บรรยากาศตรงนี้สวยมากค่ะ ธรรมชาติมากแล้ววันนี้โยโชคดีมากๆเลยที่แบบอากาศดีมาแล้วฟินมาก เห็นความเขียวแล้วก็เห็นสายน้ำแล้วก็เห็นถนน อืมความโชคดีของวันนี้คือโยนำน้องคนนี้มาด้วยค่ะ ซึ่งได้มาใหม่เลย เป็นน้อง ulanzi ซี โอ เจ็ดศูนย์ นะคะ สีเขียว ซึ่งน้องอ่ะเป็นผ้าห่อกล้องแล้วก็มาพร้อมสายสะพาย ทำให้เวลาอยู่ไปไหนอ่ะโยสามารถหยิบน้องออกมาสะพายได้ทุกเมื่อเลย แล้วตัวผ้าเนี้ยค่ะ เขาติดกันด้วยตัวเองนะ จะไม่ได้แบบมีแป๊กๆหรือมีอะไร ช่วยห่อกล้องในตรงที่เคสของตัว pocket ไม่สามารถคุมได้ ช่วยป้องกันละอองน้ำได้ด้วยค่ะ เมฆฝนไปทางนู้นแล้ว ตอนนี้เมฆฝนเคลื่อนไปอยู่ข้างหลังแล้วแล้วนะคะ แล้วก็ต่ำมากด้วย <laughs> สงสัยว่าเดี๋ยวฝนต้องตกแน่เลย เล็กตรงนี้มีเหมือนเป็นหอสังเกตการณ์ด้วยอะ ถึงจุดชมวิวกังหันลมแล้ว ตรงนี้ข้างหลังน่าจะเป็นหมอกแน่เลยทุกคน พัดมาจะปกคลุมเราหมดแล้วค่ะ ตอนแรกแอบลุ้นว่าจะเป็นหมอกหรือจะเป็นเมฆ เมื่อกี้เรายังเห็นภูเขาข้างหลังกับต้นไม้อยู่เลยค่ะ แล้วอยู่ดีๆหมอกก็มา ตอนนี้เราเป็นเมืองในหมอกเลย มองไม่เห็นอะไรแล้ว <laughs> ตอนนี้อาจจะต้องทำเวลานิดนึงนะคะ เนื่องจากว่า หมอกมาแล้ว เราก็เลยไม่สามารถคาดเดาได้ว่าหมอกมาแล้วต่อไปฝนจะมาไหม <laughs> วิวตรงนี้เป็นวิวกังหันนะคะ แล้วก็เป็นวิวเมืองด้วย โอ้โห โอ้โหตอนนี้หมอกมาจนมองไม่เห็น ตรงอ่างเก็บน้ำตรงกลางแล้วค่ะเราก็มองไม่เห็นฝั่งที่เรามาเมื่อกี้เลย ตอนนี้โชคดีมากๆเลยค่ะที่เมื่อกี้โยมาแล้วโยถ่ายได้แป๊บหนึ่งฟ้าค่อยเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดโยมาสายกว่านี้อีกนิดนึงแล้วโยมาถึง เห็นเป็นสภาพแบบนี้เพื่อนๆต้องโอนเห็นวิวที่นี่แน่เลยค่ะ แต่น่าเสียดายวิวที่นี่สวยมากนะ ดูลม ที่พัดผมใส่หน้าค่ะ ที่นี่วันเสาร์อาทิตย์ค่อนข้างคึกคักเลยนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะเลย ฝนลงเม็ดแล้วค่ะ เราเลยต้องมาหลบอยู่ตรงที่ขึ้นรถสองแถวเมื่อกี้ก่อน ฝ่าฝนมาจากบริเวณสันเขื่อน ติดฝนอยู่ตรงที่นั่งริมเขื่อนนะคะ ก็เพิ่งออกมาจากตรงเมื่อกี้เลยปั่นจักรยานลุยฝนมา ขออวยยศน้องคนนี้หน่อยได้ไหม น้องอ่ะคือกระเป๋า ulanzi นะคะ เดี๋ยวจะถ่าย detail ให้ดูดีกว่า นี่เลยค่ะ น้องกระเป๋า ulanzi วาย วาย ศูนย์ แปด ทุกคนคืออวยยศน้องมาก คือซิปเขาตรงเนี้ยเป็นซิปแบบกันน้ำด้วยนะคะ แล้วสีเนี่ยก็คือน่ารักเลย สีเทาส้มนะคะ นี่แล้วคือข้างในอ่ะจุเยอะมากเลยนะ เห็นอย่างนี้ดูเหมือนไม่จุใช่ปะ เดี๋ยวเปิดซิปให้ดูดีกว่า ของในกระเป๋าก็คือมีทั้งทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกลิปสติก แล้วที่สำคัญอ่ะเขามีช่องนี้เป็นช่องพิเศษไว้สำหรับใส่กล้องน้อง Pocket สามของโยด้วย เป็นช่องแยกเลย ก็กันกระแทกได้ด้วยนะคะ สีเนี้ย match กับชุดง่ายมากเลยนะคะ อย่างวันเนี้ยโยก็แต่งชุดแบบไปเที่ยว ก็สามารถถือน้องคนนี้ไปด้วย ตอนนี้โยมาถึงที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผลำตะคองกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วนี่คือชั้นสามนะคะ ชั้นสามของที่เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆของกฟผกิจกรรมในส่วนนี้คือจะมีแบบว่าเป็นตัวเกมนะคะ แล้วก็สอนทำสิ่งต่างๆ ไปสามดาว แบบกิจกรรมเขาน่ารักมาก แล้วก็แบบเหมือนมาสวนสนุกเลยอะมีเครื่องให้เล่น activity ต่างๆเยอะมากเลยยูคิดว่าเด็กๆน่าจะชอบนะคะ ขนาดโยเป็นผู้ใหญ่อะโยยังชอบเลย แต่ละเครื่องเขาก็จะเป็นเครื่องที่แบบเล่นเราก็ได้ความรู้นะคะ อย่างบางเครื่องก็คือเอาเครื่องมือจริงๆของกฟผมาเลย แล้วก็จำลองมาอยู่ในรูปโมเดล แล้วก็ให้เราอะได้ทดลองเล่นเกมเพื่อใช้งานเครื่องนั้นจริงๆ ที่นี่ activity เขาแน่นมาก แล้วก็ได้ความรู้ แล้วก็สนุกที่สำคัญคือเข้าฟรีด้วยนะคะ ถ้าเกิดมาเป็นครอบครัวแนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์จะได้คึกคักค่ะ
สรุปว่าขับรถชนเละเทะ <laughs> ขับผิดทาง
<laughs> Expert เลยนะคะ ที่นี่เขาจะมีชั้นหนึ่ง หนึ่งชั้นสามนะคะ ในส่วนของชั้นหนึ่งกับชั้นสองอ่ะจะเป็นพลังงานหมุนเวียนกับพลังงานไฮโดรเจนที่เราไปแอบสอบถามเขามา แต่พอดีว่าเรามีเวลาไม่พอทำให้น่าจะไม่ได้เดินชั้นหนึ่งกับชั้นสองด้วยนะคะ เห็นเขาบอกว่าในชั้นหนึ่งชั้นสองอ่ะจะมีความพิเศษก็คือมีหนัง เจ็ดดี ด้วยนะ ที่แบบว่าอธิบายเกี่ยวกับพลังงาน แล้วก็มีน้อง robot ด้วย ถ้าใครที่ผ่านมาก็ลองแวะเข้ามาดูนะคะโยว่าที่นี่เขาแบบทำอลังการทุกอย่างเลย แล้วก็แบบให้ความรู้ได้ดีมาก แล้วก็สนุกด้วยค่ะ ตอนนี้โยอยู่ข้างในบรรยากาศคาเฟ่นะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมากโยมาในช่วงเป็นเวลาเย็นๆนะคะ ก็ประมาณสี่โมงจะครึ่งแล้ว คนน้อยมากเลยค่ะ แล้วก็อากาศกำลังดีไม่ร้อนเลย ไม่มีฝนด้วยนะคะ สั่งมาเป็นตัวคอฟเฟิลสังขยานะคะ โอ้ย ตอนนี้แสงเริ่มหมดเดี๋ยวโยขออนุญาตยืมไฟ <laughs> นี่นะคะ นี่ทุกคนนี่ใส่ไฟ นี่เลย อุ้ยมีไฟแล้วแบบคอฟเฟิลสังขยาน่ากินมาก อืม ก่อนชิมลืมว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปตัวสังขยาแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นไฟหนึ่งใน item ที่โยอัปเกรดขึ้นมาเวลาถ่ายอาหารหรือว่าไปถ่ายในที่มืดนะคะ ชื่อน้อง ulanzi ยู หกสิบ นะคะ เขาเป็นไฟ อาร์ จี บี เลยทุกคนโยว่าการที่มีไฟเวลาถ่ายภาพอาหารอะมันสวยขึ้นเยอะมากจริงๆนะคะ หรือว่าบางทีที่แบบเราไปเที่ยวในที่มืดอะเราก็ใช้ได้ด้วยค่ะ เวลาถ่ายคลิปออกมาแบบหน้าโยก็จะได้ไม่มืด ตัวเล็กพกง่าย แล้วก็ไฟสว่างมาก แบบใช้ได้นานค่ะอันนี้จะเป็นรูมทัวร์ห้องพักของเราในวันนี้นะคะ โอ้ ห้องใหญ่มาก นี่จะเป็นเตียงนอน วิวจากระเบียงห้องเรานะคะ โอ้ ภูเขาใหญ่มากอะตอนนี้โยเพิ่งจะอาบน้ำทำอะไรเสร็จค่ะ โยไปงานของทททมาที่ชื่อว่างาน Love on Earth ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยว่างาน Love on Earth บรรยากาศเป็นยังไง มีอะไรบ้าง ไปดูได้ในช็อตเลยนะคะ โยลงไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยมากเลยค่ะ ใช้พลังงานมาทั้งวัน เดี๋ยวยังไงขอตัวไปเป่าผมแล้วก็ไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วพบกันพรุ่งนี้ค่ะ Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้โยมาที่ร้านไทรสุขนะคะ ที่นี่จะขายเป็นไอติมโฮมเมดนะคะ แล้วก็มีการตั้งชื่อสุด create มาจากสัตว์ป่าต่างๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชิมกันดีกว่าเมนูไอติมที่นี่เขาจะไม่มี signature นะคะ แต่ว่าเขาจะมีรสชาติที่แบบว่าแปลกๆ มีชื่อแปลกๆด้วยเราก็จะมีโซนนี้นะคะ ที่เป็นโซนภาพภาพสัตว์ต่างๆด้วย เหมือนมาแกลเลอรี่เลยอะ ไอติมที่เราสั่งมานะคะ อันซ้ายสุดจะเป็นรสความรัก อันกลางจะเป็นรสเขาใหญ่ แล้วก็อันขวาสุดจะเป็นรสนกกระเต็นลายค่ะ ไปเดี๋ยวไปชิมกัน รสเขาใหญ่น่ารักมากเลยทุกคน ข้างบนเป็นสีฟ้า ข้างล่างเป็นสีเขียว แล้วด้านหลังเหมือนเป็นแบบ ผืนป่าค่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ มีความแบบ blend in สมสมชื่อที่เป็นรสเขาใหญ่ค่ะ เดี๋ยวไปชิมกัน เข้มข้นมากค่ะโยว่าเหมือนกิน ชีสเค้กเลยอะ นี่ชิมรสเขาใหญ่นะคะ อืม อืม อืมรสเขาใหญ่อร่อยมากเลย เป็นแบบ ไอติมมะพร้าวที่มีเนื้อมะพร้าวอยู่ แล้วก็เนื้อแครกเกอร์ที่เข้ากันนะคะ นี่
ตอนนี้เรากินไอติมที่ร้านไทรสุขเสร็จแล้วนะคะ เหมือนไอติม homemade ด้วยนะคะ ชื่อแต่ละรสของเขามีกิมมิคมากๆเลย แล้วก็รสชาติอร่อยทุกอันเลย ใครที่ผ่านมาก็แวะมาได้นะคะ จริงๆร้านไทรสุขอยู่แค่แบบตรงข้ามกับโรงแรมที่เราพักเมื่อคืนเอง <laughs> ไกลมากๆ
ตอนนี้โยก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่ร้านเป็นลาว ร้านส้มตำที่โยเคยมากินตั้งแต่ประมาณสามปีก่อนทุกคน แล้วตอนนี้เขาแบบขยายร้านใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยน location แล้วด้วย เขาได้รางวัลมิชลินด้วยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ ตอนนั้นที่โยมากินยังเป็นร้านลับๆอยู่เลย <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชิมกันดีกว่า ตอนนี้โยก็เดินทางมาถึงชุมชนบ้านท่ามะปรางคลองเพลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกัน โดยน่าจะปั่นจักรยานไปนะคะ เห็นเขาบอกว่าจะมีพาแวะไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ แล้วก็มีทำงานเวิร์กช็อปเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง น่ารักจังเลย
เออกลับกรุงเทพไหม
กับกุ้ง
เที่ยวสี่จุดนะคะ จุดแรกก็คือไปที่วัดกราบไหว้ หลวงพ่อใหญ่เรา
ใหญ่
กว่าร้อยหนึ่งร้อยกว่าปีค่ะ
อ่า
ประดิษฐานที่วิหารเก่าแก่ของหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองก็คือไปที่สวนฝรั่งสวนฝรั่งของชาวบ้านเนี่ยค่ะแล้วก็ไปต่อที่สวนสลัดสวนสลัด Simple Life ไปเก็บไข่อารมณ์ดีหรือแต่ช่วงนี้ไม่ได้ให้เก็บนะคะ
อืมสวนฝรั่ง อ่า อืม
เป็นบาง
ค่ะ
season สุดท้ายก็จูงจักรยานข้ามมา วนมาที่ท่าน้ำทำกิจกรรม
ตอนนี้กำลังปั่นจักรยานออกจาก จุดท่าเมื่อกี้แล้ว เพื่อที่จะไป จุดแรกที่เขาบอกว่าจะพาไปคือวัด ท่ามะปรางนะคะ ว้าว เฮ้ย มาแล้วโบมาแล้วโบมาแล้ว อีกเช่นเคยมุมอาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าโย ปั่นจักรยานอยู่นะคะตอนนี้ <laughs> โบทำอะไร ปั่นผ่านน้ำด้วยอ่ะเพื่อนดูดิทริปนี้ปั่นจักรยานแบบสองวันเลยค่ะวันแรกกับวันนี้ มีคนนำทางเราไปแล้ว ข้างหน้าเราตอนนี้จะเป็น วัดท่ามะปรางแล้วนะคะ ไปค่ะ ร่มรื่นมากเลยข้างใน เข้ามาแล้วแบบเย็นอะ สวัสดีค่ะ โบน่ารักทุกคนเลย บูบูบู
ในชุมชนเนี้ย นับถือศาสนาพุทธเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมีศาสนาอื่นบ้างนิดหน่อยวัดท่ามะปรางเนี่ยน่าจะร้อยกว่าปีแล้วแหละหมู่บ้านเกิดขึ้นมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด
พระศิวลีนะคะ พี่เขาบอกว่าเป็นพระแห่งความโชคลาภนะคะ สามารถขอโชคขอลาภได้เลย ตอนนี้แวะไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมวิวกันค่ะ
โอ้ วิวสวยจัง อืม ดีอ่ะ อ๋อ
เหมือนไหม
เหมือนมากเลยค่ะ
ตรงนี้จุดจุดนี้ฮะจะเป็นจุดที่มองแล้วชัดมาก
ใช่
เป็นครับ
อ๋อ ลูกช้าง ตอนนี้เรา ชมวิวที่เขาลูกช้างเสร็จแล้วนะคะ พี่เขาก็พาเราปั่นจักรยานต่อไป เขาบอกว่า station ถัดไปของเราในวันนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้นะคะ เห็นไม่แน่ใจว่าจะมีผลไม้อะไรให้ชิมบ้าง แต่เห็นเมื่อกี้พี่เขาพูดพูดว่าน่าจะมีฝรั่งแน่เลย แต่อยากชิมฝรั่งสดๆ ฟ้าแบบเริ่มดำแล้วอ่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะลุ้นผลกันอีกไหมคลิปนี้ นี่เห็นข้างหน้าไหม เดี๋ยวว่าเมฆเริ่มมาแล้วค่ะ มันไม่เป็นสีฟ้าแล้ว อ๋อ ผืนนา ตรงนี้คือผืนนา มองเห็นไหมไม่แน่ใจ <laughs> ที่เขาบอกว่าฝั่งซ้ายเมื่อกี้เป็นผืนนาผืนสุดท้ายของบ้านชุมชนท่ามะปรางนะคะ เขียวชอุ่มมาก เพราะว่าตอนนี้คิดว่าเป็นฤดูฝนแน่เลย คือฝนตกทุกวันเลย แล้วนาก็คือเขียวมากสดใสมากเลยค่ะ โอ้ มาถึงสวนแล้ว
จอดได้เลยครับตามอัธยาศัย
ได้เลยค่ะ ถึงแล้วสวนผลไม้นะคะ ไปจอดจักรยานก่อน ยังไงไหนเล่า เป็นเพื่อนหรือเปล่า อู้หู <laughs> เขาทักทายใช่ไหมคะ
ครับสดๆด้วยครับ
<laughs>
หงเปาซื้อสีแดง
น่ารัก มีฝักบัวกับฝรั่ง อันนี้ฝรั่งอะไรเหรอคะ
ไอ้สีขาวกิมจูค่ะ สีแดงหง
อ๋อ อ๋อ
หงเป่าซือค่ะ
ไอ้ตัวนี้นะ
ชิมฝรั่งกัน
ไม่ใช่โชคตายแล้ว
อ๋อเหรอ
โชคเขากินอะไรไม่ได้แล้วสะกิดคอ
นี่ ฝรั่งกิมจ
มันไอ้โชคนี่ของหนูมาทันที่มีตัวหนึ่งอีหมี
ู เป็นรอย
ต้องลองทั้ง
ที่
ยิ้มเลย
สองคันนะครับ
พระเอกว่าหมีนะโชคของหนูไหม
ได้ค่ะ อืม
อร่อยครับ
ฝรั่งหวานมากเลยค่ะ
ใช่ฝรั่งแบบกรอบมาก
คือ
อืม หวานกรอบมากเลย
ที่นี่อากาศดีเนาะเพราะฉะนั้นรสชาติของผลไม้เนี่ยส่วนใหญ่
มนเดี๋ยว
นัก นักท่องเที่ยวบอกว่าอร่อย
ต้ามาด้วยไปเอาถุงก่อน
อืม
ได้ค่ะ
ครับซึ่ง
สีชมพูค่ะ ฝรั่งหงเป่า
ซึ่ง
ไม่หวานมาก
ซือ
รสชาติรสชาติก็ลองลองเทียบดูกับ
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานหวาน
ฝรั่ง ฝรั่งสีขาวคือกิมจู
ดูนี่ดั้งเดิมมาเข้ามาด้านเราเนาะ
ครับ อ่ะครั้งแรกเลย
จะหวานน้อยกว่า แต่ว่ามีเปรี้ยวๆนิดนึง อากาศดีมากเลยอะ แบบว่า ไม่ร้อนเลยค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่า มันแบบ สดชื่นอะ เหมือนพี่เขาก็บอกว่าที่นี่เขามีโอโซนเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ แบบดีโยว่าอากาศดูแบบบริสุทธิ์แล้วก็สดใส
อย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นทานได้เลยจ้ะ
อ๋อ แกะเม็ดบัว
อันนี้มันมีประโยชน์ด้วยค่ะเห็นว่าลูกแก่ๆเนี่ยเขาไปทำเป็นยาหรือสมัยโบราณไปฝนนะคุณ
มันเขาไปทำชาชาดีบัว
ชาด้วยใช่ไหมชาดีบัวอ๋อ
อร่อย
เขาเรียกถ้ำเอ็มสิบหก
คุณป้าเขาให้
เอ็ม สิบหก
ฝักบัวโยกลับมาด้วยนะคะ
ประวัติประวัติก็คือสมัยก่อนปืนสงครามอาวุธสงครามหาง่าย
แต่แอบเซอร์ไพรส์กับรสชาติของเม็ดบัวเหมือนกันนะแบบไม่เคยกินแบบนี้เลย
ทั้งลูกทั้งปืนทั้งลูกหาง่าย
เพราะเกิดแบบสดๆคือแบบกัดมาแล้วมีน้ำแบบหวานๆนิดนึงออกมาด้วยค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำท้องถิ่น
ตอนแรกโยคิดจินตนาการไว้ว่ามันต้องเหมือนถั่วแน่เลยที่มันจะแบบไม่มีรสชาติแล้วก็มันๆ
จะมีติดตัวกัน คน เนื่องจากว่า สมัยก่อนนี้
แต่นี้ก็โอเคเลยนะหลังจากที่ได้ลอง
มันมีคนที่จะเข้ามาอยู่ที่นี่ได้เอาปืนลูกซองยิงตุ้ง
ข้างบนเขาเนี่ยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าที่มันเป็น
ไปตก
ถ้ำไหมที่เหมือนเป็นโพรงอ่ะ พี่เขาเล่าให้ฟังว่าเรียกว่าถ้ำ เอ็ม สิบหก <laughs> มันเป็นเพราะว่าสมัยก่อนอะที่แบบว่าชาวบ้านยังมีปืนในครอบครองกันอยู่ เขาก็จะชอบแบบว่ามายิงยิงขึ้นไป อุ้ยตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ เขียวมาก นี่คือเขาใหญ่ในมุมที่ ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะ
<laughs> ฟินเราก็แบบ เขามีลำธารด้วยทุกคนเห็นไหมข้างๆเนี่ยเป็นลำธารน้ำนะ ไปค่ะ ฝนเริ่มลงเม็ดเบาๆ <laughs> ลุ้นๆอีกแล้วเฮ้ยตอนนี้ ลมปะทะเข้าหน้าแบบ เย็นสบายมาก แล้วก็รูดดีมาก อากาศดี สดชื่นอุ้ยโบติดเทอร์โบ โอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคน เฮ้ย น้องเดินมาหาด้วยอ่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะแข็งแรงเพราะว่า โดนปล่อยไงให้เขาเดินออกกำลัง
ไก่ อ๋อ น้องนึกว่าจะได้กินข้าว โอ้ย เฮ้ย ไก่ที่นี่น่ารักมากเลย แล้วก็ดูมีสุขภาพที่ดีมากเลยค่ะ ขนาดเราเป็นคนคือแบบ ทุกคนดูบรรยากาศตอนนี้ที่โยอยู่ ที่เขาบอกว่าให้ลองเอาหญ้าให้ไก่กินก็ได้ค่ะ อุ๊ย อันนี้มันสั้นไปอ่ะ
เขาเขากินกับมือเลยแหละ
เขากินกับมือเลยเหรอคะ แล้วเขาจะไม่
เนี่ยเนี่ย
โอ้เขา
ไม่ติดเขาจะกินแต่ใบหญ้า
อุ๊ย หนูถอนมาทั้งรากเลย <laughs> นี่ค่ะ อุ๊ย อุ๊ย จิกเบาๆตกใจลูก ตกกระจาย
เขาเขากินอาหารตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่งแล้วเขาก็จะไปไข่เรื่อยๆตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงอะไร
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
จนเย็นเย็นเราก็ไปเก็บมาเราก็จะได้วันประมาณสองร้อยกว่าฟอง
อืม อ๋อสองร้อยกว่าฟอง
ค่ะต่อหนึ่งวันไก่ประมาณสามร้อยตัว
อืม ไก่สามร้อยตัว
สองฝั่งค่ะ
ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะ แต่ว่า สวนของคุณป้าคือใหญ่มากเลยนะ แล้วก็แบบ บรรยากาศดีมากเลย เขียวอีเลยค่ะ แล้วก็มีปลูกผักหลายชนิดมากเลย นี่ข้างๆเราอันนี้น่าจะเป็นผักไฮโดรโปนิกแน่เลย แล้วก็มีผ่านกระเจี๊ยบด้วยเมื่อกี้ อันนี้คือผักอะไรนะคะ อ๋อ ผักโขม อ๋อ สำหรับใครที่จะมาเส้นทางนี้แนะนำว่าอาจจะใส่เป็นรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าบูทนะ เพราะว่า ถ้าช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยจะมีฝน มีไม่ใช่มีฝน หน้าฝนหรือว่าหน้าชื้นอย่างเงี้ยจะมีแบบพวกมดเยอะค่ะ เมื่อกี้เนี่ยน่าจะโดนกัดไปแล้วหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ฝนเริ่มตกแรงขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องหาที่พักก่อนแน่เลย สำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ <laughs> ฝนตกแล้ว เราก็เลยหลบฝนอยู่ข้างในเต็นท์ของพี่ฟาร์มผักฟาร์มไก่นะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องให้รถตู้มารับแล้วแน่เลย เพราะว่าเริ่มตกแรงขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับไปที่รถนะคะ ยังโชคดีที่พี่รถตู้มาจอดรอฝั่งข้ามสะพานตรงนู้นไปได้ ไม่อย่างนั้นไม่รู้จะกลับยังไงเลย <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวคือไปขึ้นรถกันดีกว่า แล้ววันหนูบรรยากาศดีมากแต่ว่าฝนแบบ เสียดายอ่ะ ถ้ามาตอนฝนไม่ตกก็น่าจะฟินกว่านี้เยอะเลยค่ะ เป็นลำธาร ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวว่าเราน่าจะได้มา จุ่มน้ำตรงนี้นิดนึงแน่เลยอะ แต่น้ำแอบดูเชี่ยวมากเลยนะคะ ถ้าใครผ่านมาที่เขาใหญ่ก็แนะนำให้ลองมาเที่ยวที่ชุมชนนี้ดูนะเดี๋ยวว่าพี่ๆเขาน่ารักมากเลย พี่ๆแต่ละที่ในชุมชนค่ะ เขาแนะนำเราดีมากแล้วก็ให้ความรู้ แล้วก็ให้ชิมหลายอย่างมากเลย
ทุกคนคะตอนนี้โยก็ขึ้นมาอยู่บนรถตู้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เมื่อกี้ ติดฝน <laughs> ก็กลับมายังทำกิจกรรมของที่นี่ไม่จบเลยนะคะ แต่ว่าน่าจะต้องไว้โอกาสหน้าแล้ว เพราะว่าฝนค่อนข้างแรงเลย ธรรมชาติที่เนี่ยเขียวมาก สมบูรณ์มาก ยิ่งมาในหน้าฝนยิ่งเขียวเลยค่ะ แล้วก็อากาศที่นี่คือดีมากจริงๆ ที่เขาบอกว่าโอโซนเยอะก็คือเยอะจริงๆ <laughs> ก็เดี๋ยวยังไม่แน่ใจว่าเราจะไปคาเฟ่หรือว่าจะกลับกันเลยนะคะ ใครที่ได้ผ่านมาแถวเขาใหญ่นะคะ ก็ลองมาทำกิจกรรมที่นี่ได้นะคะ เดี๋ยวโยจะแปะพวกลิงก์เพจไว้ให้นะคะ